มันเคยหลุดไปครั้งหนึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้ มันทำหลอกนะ ศูนย์จุดห้าแปด ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ มัน overlap มันหลุดหลอก แล้วมันก็ลากกลับไปเลยชุดหนึ่ง เนี่ย ชุดเนี้ย มี เอฟ ซี ขอมานะครับ วิเคราะห์ TMI ให้ด้วยได้ไหมครับ จัดไปครับ แต่ต้องบอกว่า TMI เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะ ถ้าเป็นหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ย จะไม่ค่อยถนัด ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสในหุ้นเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อย ตัวใหญ่ๆเป็นหลักนะ อ่าเดี๋ยวมาดู TMI อันนี้เป็นหน้ากราฟนะ ก่อนจะดูกราฟผมขอไปดูพื้นฐานคร่าวๆก่อน Free Float สี่สิบสี่จุดสี่เก้า มีนามสกุลเดียวกันเลยเนี่ย ห้าอันดับแรก อ่า ก็น่าจะเป็นรายใหญ่นะออกแบบผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าส่องสว่าง รวมทั้งหลอดไฟและโคมไฟให้แก่ลูกค้าและเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน โอเค เดี๋ยวดูข่าวหน่อยนะ อันนี้สรุป คิว สาม เนาะ ปีหกหก อ๋อ อ่ะ ก็ยังมีกำไร ว่าดูงบคร่าวๆก่อนงบเก้าเดือน รายได้ เก้าเดือนก็เกือบจะทำเท่างบปีของปีหกหกนะ อ๋อ แต่กำไรสุทธิดรอป แล้วก็อัตรากำไรสุทธิก็ติดลบด้วย ต้องไปเจาะไส้ในอีกทีนะครับ กำไรต่อหุ้นก็ลดลงมา พี อี กลับมาพุ่งปี๊ดเลย โอ้โห พุ่งเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวไปดูดูข่าวหน่อย พิมพ์อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าเว็บนี้นะครับ เนี่ย เนี่ย อ่านี่มีกำไรเนาะ มีข่าวหลักๆห้ามซื้อขายและพ้นสภาพจากการเป็นหลักทรัพย์ จดทะเบียนของ TMI วสอง เขาแจกวมา ใช้สิทธิ์ เอส พี มีการแจกวไม่แน่ใจว่ามีการเพิ่มทุนเข้ามาหรือเปล่า โอเคตอนนี้มี การ ลงทุน โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์ฟาร์ม ในทวีปยุโรป เป็น MOU อยู่นะเนี่ย อ่ะความคืบหน้าโครงการเนี้ยโดยปัจจุบันอยู่ระหว่างศึกษา ข้อมูลของโครงการย่อยที่หนึ่ง เนื่องจาก แหล่งลงทุนมีความล่าช้า อ่ะ ความคาดหวังก็น่าจะเป็นข่าวเนี่ยนะที่สำคัญก็คือไอ้ ทำโซล่าฟาร์ม ที่ยุโรปอ่ะ แล้วแถบนั้นนี่คือ ตอนนี้มันมีข่าวสงครามด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะได้รับผลกระทบหรือเปล่านะมันจะทำให้ล่าช้าไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ โอน โอนหุ้น ส่งมอบ หนึ่งจุดสามแปด โอนหุ้น แล้วก็ส่งมอบโคมไฟ อ่ะก็มีงานดีลกับ การไฟฟ้านครหลวงอ่ะดีลกับ ภาครัฐภาคเอกชนอยู่ดีล ธุรกิจก็ยังถือว่าไม่ได้เป็นหุ้นอะไรที่มันปั่นหรือว่าอะไร ขนาดนั้น ยังเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐาน อ่ะเดี๋ยวมาดูกราฟเลยแล้วกัน แต่ว่าทำไมราคามันถึงย้อยมาอย่างนี้ น่าจะมีการออกวอลแล้วก็ ไม่แน่ใจว่ามีเพิ่มทุนด้วยหรือเปล่าใครมีข้อมูลตัวเนี้ยนะ เดี๋ยวมาดู ตรงนี้แล้วกันอันนี้ผมจะให้แนวรับแนวต้านในทางหน้ากราฟ ราคานะครับ อันนี้เป็นกราฟมันอ่ะย้อนเป็นมันเลย กราฟมันก็คือ เคย เข้ามาเทรดตรงนี้เนาะ ไอ พี โอ เข้ามา ไอตัวนี้มัน ไอ พี โอ เท่าไหร่เนี่ย เอากันสดๆเลยนะไม่ได้เตรียมมานะเนี่ย ไอ พี โอ ศูนย์จุดแปดแปด พา ยี่สิบห้า สตางค์ ศูนย์จุดแปดแปด อ๋อเปิดมามันต่ำ อ่าเราปิด แท่งนี้นะ ไฮอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก อ่ะปิดสูงกว่า ราคา ไอ พี โอ นะครับแต่ว่ามันเปิด ต่ำเนาะ ปิดสูงกว่า โอเคแนวนี้มีนัยสำคัญมากเลยแนวเนี้ยแนว ไอ พี โอ เนี่ย เอานี้โลของอันเนี้ย โลของ วันแรกเนี่ย ศูนย์จุดหกหนึ่ง โอเคตรงนี้เลยนัยสำคัญที่สุดละ นี่นี่คือแนวรับนะครับแนวต้านก็คือไฮของวันนี้ สามจุดห้าหก แนวต้านถัดไปก็เป็นแท่งนี้นะ ยอดของแท่งนี้อยู่ที่ สองจุดสี่แปด อ้าว ค้าง แนวต้านถัดไป หนึ่งจุดเจ็ดแปด แล้วก็แนวต้าน ระยะสั้น หนึ่งจุดห้าหก ซูมเข้าไปกราฟ week นะครับ กราฟ week ตรงเนี้ยเป็นแนวที่สำคัญมากเลยก่อนที่จะยิงขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย หัวของตรงเนี้ย เนี่ย ราคาไม่ควรหลุดนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ย ราคาหลุดแล้วขึ้นไป test เห็นไหมแท่งเนี่ย เนี่ยขึ้นไป test เส้นเนี่ย เนี่ยมันหลุดตรงนี้นะซ้ายมือนี้นะครับ หลุด แล้วก็ขึ้นไป test แล้วก็ กลับขึ้นไปไม่ไหวอะ ถ้ามันหลุดแล้ว overlap กลับขึ้นไปในกรอบ ก็น่าจะเล่นในกรอบแต่ตอนนี้มันหลุด ก็มีโอกาสที่จะเล่นในกรอบนี้ นี่แหละ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้าแปด กรอบนี้นะ โอกาสที่จะเล่นในกรอบนี้ กรอบนี้นะครับ ส่วนถ้า มันดึงกลับไปก็จะเปลี่ยนเป็นกรอบบน เนาะ กรอบบน นี่ กรอบบนก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด ไปจนถึง หนึ่งจุด ห้าห้า เนี่ย กรอบที่สอง สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือห้ามหลุด ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะ มันเคยหลุดไปครั้งหนึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้ มันทำหลอกนะ ศูนย์จุดห้าแปด ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ มัน overlap มันหลุดหลอก แล้วมันก็ลากกลับไปเลยชุดหนึ่ง เนี่ยชุดเนี้ย เนี่ยชุดชุดที่มันลากขึ้นไปอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมวัดให้ก่อนนะ จากตรงนี้นะ ลากขึ้นมาถึงตรงนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากตรงนี้โอ้โห ทำหลุดหลอกนะทำหลุดแบบว่าจะหลุด ตรงนี้ วันที่เข้ามาแต่ไม่หลุด ลากกลับขึ้นไป ดูกราฟ day ชัดๆ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครมีอะไร เพิ่มเติมหรือว่ามีข่าวเกี่ยวกับตัวนี้มี รายละเอียดเชิงลึกก็ช่วยกันมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะ หรือว่ามีมุมมองที่แตกต่างออกไปอ่ะก็ช่วยมาแชร์ได้นะ